สวัสดีค่ะ Aim Satida นะ ทักทายทุกคนด้วยค่ะที่ Open Hat Festival หรือว่าเปิดหมวก Festival นั่นเองนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆเลย ที่จะได้มาร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ก็คิดถึงแฟนคลับทุกคนมาก ปกติเนี่ยเราก็จะมีแบบมีงานต่างๆ มีมินิคอนที่จะได้เจอกันสนุกด้วยกัน เล่นไปด้วยกันนะคะ ห่างหายไปนานตั้งแต่แบบปลายปีที่แล้วเลย แล้วก็งานก็หายไปตั้งแต่โควิดรอบแรก <laughs> ยังไม่กลับมาเลยนั่นเองนะคะ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีมากเลยที่เอ็มจะได้มาร้องเพลงตรงนี้นะ วันนี้แน่นอนว่าชื่อว่า Open Hat อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ร่วมบริจาคกัน เพราะว่าเอ็มเชื่อว่าตอนเนี้ยพี่น้องชาวคลองเตยเนี่ยต้องการความช่วยเหลือมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารนะคะ นมผง แมสเนาะแมสแล้วก็แบบพวก เจลแอลกอฮอล์ต่างๆ หรือว่าใครที่ต้องการสมทบทุนเป็นเงินก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ตรงนี้เลยเป็นชื่อบัญชี บัญชีเนี่ยจะชื่อว่าดนตรีเพื่อแบ่งปันกองทุนเพื่อการศึกษานะคะ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา 1571311238 นั่นเองนะคะ ก็ฝากไว้เอาที่เราสบายทำเท่าที่เราไหวนั่นเอง มาวันนี้แน่นอนว่ามีเพลงมาเล่นให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ เพลินๆ ฟังเพลงไปบริจาคกันไปนะคะวันนี้เพลงที่เอ็มจะมาเล่นเนี่ยเป็นเพลงในอัลบั้มของเอ็มเองแล้วเป็นเพลงที่เอ็มรู้สึกว่าฟังช่วงเนี้ยเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้มากๆเลยนะคะ ลองฟังกันดูค่ะ เพลงนี้ชื่อว่า พอหรือยัง ไป แล้วเธอเจ็บพอหรือยัง แล้วเธอเหนื่อยพอหรือยัง แล้วเธอทนอยู่กับเขา เธอพอหรือยัง รักกับใจที่เธอให้เขา ไม่รู้อะไรจะทนกว่ากัน ตั้งกี่ครั้งที่ใจเธอพัง และกี่ครั้งที่เธอให้ฉันเยียวยาหัวใจ พอที่ไม่ไหวพอแล้ว จนฉันชินแล้ว เธอไม่เคยตัดใจ เธอยังวนกลับไป วนซ้ำมาซ้ำไป ทำได้แค่รับฟังเท่านั้น อยากจะช่วยก็คงเท่านั้น อยู่ข้างข้างกัน ฉันได้แค่ห่วงใย It's time to change ทำไมเธอยังรักเขา ทำไมเธอยังเชื่อเขา น้ำตาก็เสียเปล่าแล้วเธอต้องมาเศร้า ไม่เข้าใจ ทำไมเธอยังรักเขา ทำไมเธอยังเชื่อเขา เขาแค่ไม่กับเราเข้าใจบ้างหรือเปล่า บอกฉันที แล้วเธอเจ็บพอ หรือยัง แล้วเธอเหนื่อยพอหรือยัง แล้วเธอทนอยู่กับเขา เธอพอหรือยัง แล้วเธอเจ็บพอหรือยัง แล้วเธอเหนื่อยพอหรือยัง แล้วเธอบอกว่านะจ๊ะ เธอพอหรือยัง ยังสำคัญอยู่ไหม ยังสำคัญหรือเปล่า ยังรักกันอยู่ไหม I just wanna know somehow. I remember, remember, remember when we were together. Even though, even though how hard I try, but I still love you. ยังสำคัญอยู่ไหม ยังรักกันหรือเปล่า บอกได้ไหมมันเกิดอะไรระหว่างความรักของเรา
เย้ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะ ก็เป็น 2 เพลงพอหรือยังกับสำคัญอยู่ไหมนั่นเอง ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนวันนี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้สนุกต่อนะ เดี๋ยวเอ็มจะอยู่ดูเพื่อนๆศิลปินต่ออีกยาวเลยนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆ อย่าลืมนะคะ บริจาคกันได้ตามเบอร์บัญชีตรงนี้เลย แล้วเดี๋ยวมีโอกาสนะคะ เราเจอกันนะคะ ก็หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ I hope to see you guys very soon and I hope that everything will be better as soon as possible. ยังไงโอกาสหน้าเจอกันนะคะ บ๊ายบาย